สวัสดีครับผมศาสตราจารย์ดร.ณรงค์ฤทธิ์ธรรมบุตร วันนี้ก็ได้มามีโอกาสมาคุยกับแฟนๆของ Viola Lovers นะครับ ก็ขอคุยเรื่องของบทเพลง โหมโรง สำหรับ Viola Ensemble เพลงนี้ก็ เท่าที่ทราบก็รู้สึกว่าจะเป็นเพลงไตเติลของรายการชุดนี้ด้วยนะครับวันนี้ผมในฐานะผู้ประพันธ์ก็ได้มีโอกาสมา คุยว่าเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง เดิมทีเนี่ยก็ได้รับ มอบหมายจาก ท่านอาจารย์ชูชาติพิทักษากร นะฮะให้เขียนเพลงที่มีลักษณะเป็นโอเวอร์เชอร์สั้นๆสั้นจริงๆเลยนะครับ สำหรับการแสดงคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งนะฮะถ้าที่จำไม่ผิดก็ประมาณ คิดว่าจะประมาณ7ปีที่แล้วนะครับซึ่งสมัยนั้น วง Viola Lovers ก็ก่อตั้งมาระยะหนึ่งแล้วนะครับคราวนี้เพลงนี้เนี่ย มันเป็นโอเวอร์เชอร์เพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งชื่อเรียกว่าใช้ชื่อว่าโหมโรงซะเลย แล้วก็ทับศัพท์ก็คือว่าเวลาใช้เล่นเนี่ยก็ใช้คำว่าโหมโรงนะฮะเป็นเพลงที่มีความยาวประมาณไม่ถึง3นาที2นาที เยอะๆนะครับแล้วก็มีสำเนียงที่เป็นต้องเรียกว่าเป็นไทยประยุกต์นะฮะก็คือมีการใช้สำนวนเพลงไทยสอดแทรกเข้าไปรวมทั้งการใช้เสียงประสานที่เป็นลักษณะของดนตรีร่วมสมัยหน่อยก็คือมีเสียงกระด้างมีเสียงบางอย่างที่น่าสนใจนะฮะคือไม่ใช่ว่าเป็นดนตรีคลาสสิกแบบฟังรื่นหูทีเดียวนะฮะคราวนี้ลักษณะของเพลงเนี่ยก็แบ่งวิโอลาออกเป็น6แนว6เสียงนะครับแล้วก็มีอีกแนวหนึ่งก็เป็นแนวของดับเบิลเบส การใช้วิโอลาเนี่ยใช้คุ้มมากเลย ก็คือใช้ตั้งแต่เสียงที่สูงมากจนกระทั่งเสียงต่ำสุดของกลุ่มวิโอลานะครับเรียกว่าครบถ้วนในช่วงเสียง นะฮะ ลักษณะของเพลงเนี่ยในภาพรวมก็มี โครงสร้างที่เป็น3ตอนหรือ ternary form นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ดำเนินต่อเนื่องกันนะครับก็ขอ ดูโน้ตนิดนึง นะครับอันนี้ก็เขียนชื่อก็คือโหมโรงสำหรับ Viola Ensemble นะฮะแล้วก็เริ่มต้นด้วยทำนอง หลักสำคัญซึ่งทำนองนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนจบจะกลับมาอีกคนหนึ่งนะครับเป็นทำนองที่ฟังไทยแต่ว่าลักษณะของการประสานเสียงเนี่ย ก็จะมีความเป็นงานร่วมสมัยซึ่งก็เป็นลักษณะเฉพาะตัวของตัวผมเอง นะครับทีนี้ แนววิโอลาเนี่ยนะฮะ ขึ้นไปถึงตัว คิดว่าอันนี้จะน่าจะสูงสุดของเพลงนี้นะครับ ขึ้นไปถึง C บน นะครับ C บน treble clef สองเส้นน้อยคือตอนแต่งเนี่ยได้ปรึกษากับ อาจารย์ชูชาติบอกว่าผม ขอขึ้นไปโลดโผนหน่อยอาจารย์ชูชาติบอกว่าได้เลยเอาถึง C เลยนะครับผมก็จัดให้ตามที่ท่านอาจารย์ว่านะครับเพราะฉะนั้น ก็ได้ขึ้นไปถึงตัว C ซึ่งก็ถือว่าเป็น range ของวิโอลาที่ขึ้นไปสูงมากนะครับ แล้วก็ มีหลายช่วงที่ ทั้ง 6 แนวเนี่ยก็ได้มีการรวมกลุ่มกันเพราะงั้นมันก็ไม่ใช่ 6 แนวจริงๆมีหลายตอนที่อาจจะลดลงมาเหลือ3แนวนะครับคือจัดเป็นเหมือนกับให้กลุ่มทั้ง6แนวเนี่ยมีการรวมกลุ่มแล้วก็ตอบโต้กันนะครับมีลักษณะเหมือนกับ Concerto Grosso นะครับคือถ้าใครคุ้นกับ Brandenburg Concerto เบอร์ 3 ของบาคเนี่ยก็จะมีไอเดียที่คล้ายคลึงกันก็คือ จัดกลุ่มของ string เนี่ยออกเป็น3กลุ่มนะครับเพลงนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะเพราะงั้นมันมีถึงแม้จะมี6แนวจริงแต่บางตอนเนี่ยก็มีการ รวมกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นการจัด Viola Ensemble ให้มีลีลาที่โต้ตอบกันหลากหลายนะครับ บางตอนนะครับ ลองดูเรื่องของ texture นิดนึง มีหลายครั้งที่ ได้ใช้เป็นลักษณะของ polyphony ก็คือเป็นดนตรีที่มีหลากแนวมีการ ล้อเลียนกันในระหว่างแต่ละกลุ่มแต่บางตอนเนี่ยก็ได้มีการผสมผสาน texture ให้เป็นลักษณะของ homophony โดยเฉพาะตอนจบนะครับก็ให้หนักแน่น นิดหนึ่งตอนนี้ นะครับ ก็ คิดว่าเป็นเพลงที่ น่าฟังนะฮะซึ่งนอกจากที่จะทำกับ Viola Ensemble แล้วเนี่ยก็ยังสามารถไปปรับให้กับเป็น String Orchestra ได้ ครับ ครับท้ายสุดนี้นะครับประเดี๋ยวก็รู้สึกว่าจะมีการเจาะโน้ตในรายละเอียดก็ขอให้ลองไปดูกันแล้วก็มีโอกาสก็ลองดูสกอร์ติดตามได้ นะครับส่วนลักษณะของเพลงเนี่ยนะฮะ ก็คงต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์นิดหนึ่งสำหรับท่านที่ไม่ค่อยคุ้นดนตรีร่วมสมัยนะครับก็ลองฟังดูนะฮะคิดว่าไม่ยากที่จะฟังขอเชิญติดตามต่อไปนะครับครับสวัสดีครับ